ครับโอ้ได้ประตูในช่วงต้นครึ่งหลังครับประตูสำคัญมากนะครับ 2-0 ครับไทยโอ้ดู action ของมาโนโพกิ้งกับช่วงต้นเกมครึ่งแรกนี่แตกต่างกันเลยครับ โอ้ 2-0 ครับครึ่งหลังสถานการณ์ของสิงคโปร์ยิ่งหนักกว่าเดิมนะครับ นี่ครับกล้องจับมาเลยครับ ทางนัสรีนาเซอร์ครับมาโดนเร็วครับ
ดูจังหวะนี้เปิดเนี่ยครับ แล้วดูทางวรชิตครับเหลือบแล้วเปิดยัดมาโอ้สกัดเข้าประตูตัวเองครับ ก็แต่ลูกนี้นี่ก็เคลียร์ลำบากเพราะวรชิตนี่อัดเข้ามาเต็มข้อเลยนะครับ เป็นจังหวะการทำเข้าประตูเองของฮาริสจวตครับ
บอลยังไม่ออกด้วยนะครับจังหวะเกี่ยวกลับเข้ามา ต้องชมทางเอกนิษฐ์นะครับจังหวะแรกที่ไปกระแทกแย่งบอลจากนักเตะของสิงคโปร์ได้ครับเนี่ยดึงเข้าซ้ายแล้วซัดเลยครับ ปัดแล้วบอลไม่ออกครับ วรชิตหักกลับมาโอ้เรียบร้อยเลยครับบอลตรงเสาแรกครับ